คุณครับ
เอ้ยนี่ อ่านี่หอยท้ายเภา
วันหนึ่งพี่หาได้ประมาณกี่โล
ได้ที่ก็สักสองสามโล
อืมสองสามโลแต่ มันดีไม่เหมือนกับ ถ้าชุอ๋อ ตรงนู้นคนเยอะ
เวลาจะเปิดท่องเที่ยวแบบนี้ก็เรียกได้นะ
เมื่อวานไป
อันนี้ปกติเนี่ยมันมันล่าช้าเลยนะ
เขาต้องดูมันเป็นเป็นเป็นรูเหรอฮะท่านนายก
ใช่
อ๋อ อืม พี่ใช่
ดูดูตาค่ะ
ดูตา
มีสองตา
อ๋อถ้าขึ้นนี่คือก็คือจบเลยเนาะการเนาะ
ค่ะค่ะ ถ้าน้ำขึ้นก็จบเลย
กล้าหาหาหาแถวไหนมันก็จะเจอ
แถวแถวนี้ค่ะ
วิธีการดูเราเราเราดูยังไงคะ
เจอ ดูดูตาค่ะ
ดูตา
มีสองตาค่ะ มีสองรูเป็นรูสองรูค่ะ
มี มีสองรูเป็นรูสองรูก็แล้วก็จากนั้นก็ทำไงต่อฮะ
ค่ะ แล้วก็ หาไปเรื่อยๆก็
ชาวบ้านบอกว่าหาเจอตัวหนึ่งเหมือนได้ทองนะ
ค่ะเหมือนได้ทองค่ะ นี่ได้สองตัวเองวันนี้ค่ะ
สองตัวเราได้ทองกี่เส้นแล้ว <laughs>
<laughs>
คิดว่าจะไปขายหรือว่าเก็บเก็บไว้เก็บกิน
ดูก่อนค่ะ
ดูก่อนแต่เราจะหาถึงตอนไหนคะเนี่ย
ค่ะ นี่น้ำน้ำกำลังขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อกำลังขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้เป็น ตำบลแหลมสน ในหมู่บ้านของแหลมสนมีหกหมู่บ้าน สองหมู่บ้านที่เป็น
เหมือนกัน
ลูกเบ้าค่ะ
อืม อืม งูหายไปไหนแล้ว อ๋อ นี่หายคือนี่โลเท่าไหร่นะตอนนี้
ไอหอยผีหอยผีเสื้อมัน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 มีน้ำ
ตอนนี้น่าจะห้าร้อยกว่า
ครับ อ๋อซื้อขาย
ไม่น่าแกะ
นี่นะคะ เห็นแล้วนะคะว่าหอยท้ายเผาน่ากินมากนะคะ ตัวหนึ่งต้องแบ่งสี่ส่วน
ตอนนี้รับซื้อกิโลละห้าร้อยบาทค่ะ
รับซื้อ ห้าร้อยบาท
ค่ะ
แล้วเราซื้อเราไปขายต่อยังไงอะคะ
ไปขายต่อไปส่งแม่ค้าอีกทีหนึ่งแล้วแม่ค้าก็ไปส่งต่ออีกทีหนึ่ง รับ
วันหนึ่งวันหนึ่งเราเรารับซื้อจากพ่อค้าคนหานี่เยอะไหมคะ
บางวันก็ได้เยอะแต่บางวันก็หาไม่ค่อยได้เหมือนกัน
ถ้าคนตั้งใจหาจริงๆนี่ได้ได้ประมาณประมาณสักกี่
ได้ประมาณคนละโลกว่าๆสองโลได้
ถ้าคิดเป็นเงินแล้วเท่าไหร่อะคะ
คือเป็นมึงก็พันบางทีก็พันสองบางทีก็เก้าร้อยคนหนึ่งอะนะ
อย่างที่เขาบอกว่าหาเทพเผาเหมือนอย่างได้ทองจริงไหมคะ
จริงค่ะ
ลุ้นลุ้น
นี่ไง
อ๋อ นี่ถือว่าเล็กใช่ไหมคะ
นี่ถือว่าลูกเล็ก แบบนี้เราเราจะไม่ไม่ไม่นำไม่ไม่นิยมให้ให้เอาขึ้นมานะ
อันนี้ อันนี้คือปล่อยกลับใช่ไหมคะ
ให้ปล่อยกลับนะ ครับผม